มันต้องมี free game ให้เราอีกสักรอบแหละทุกคน เอาพูดถึง อย่าบอกนะว่า free game เข้าเรียบร้อยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Rise of Apollo นะทุกคนวันนี้เราก็มาบุกเมืองเทพกันนะทุกคนวันนี้ด้วยทุน 840 bet 30 อีกเช่นเคยนะทุกคนเริ่มกันเลยเริ่มหมุน วันนี้มาแบบตรงรีบนะทุกคนวันนี้ กดเข้าเกมมาก็คือหมุนกันไปเลย ยังไงมงกุฎ J เข้าไหมแถวแรก J เข้าไหมยังมีสิทธิ์ลุ้น J เข้าถ้า J เข้านี่คือเต็มหน้า เข้าเป็นที่เรียบร้อยทุกคน Y 4 ตัวติดเลยทุกคน โอ้โหคูณ 5 ไปอีกอู้หู ได้รางวัลเมกะแน่นอนทุกคน รางวัลเมกะอยู่แค่เอื้อมทุกคน หมุนกันต่อเลยทุกคนหมุนกันต่อ เกมนี้เคยเล่นไปรอบหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่แจก <laughs> เล่นตอนนั้นน่าจะเล่นช่วงประมาณตี 3มั้งทุกคนแต่มันไม่แจก วันนี้ก็เลยลองมาเล่นช่วงหัวค่ำดูก็แบบ อยากรู้เหมือนกันว่าช่วงหัวค่ำเกมนี้มันจะแตกไหมตอนนี้ก็เล่นประมาณอยู่ที่ประมาณ 5 โมงเกือบ6 โมงเย็นละ มันจะแตกไหมทุกคน ยังไงได้ไหลต่อไหมทุกคนไหลต่อแล้วก็ทุกคน scatter เข้าแล้วทุกคนเฮ้ยสุดยอดเลยอะ โอ้โห scatter เข้าแบบ ไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลยอยู่ดีๆ scatter วิ่งเข้าพร้อมกัน3ตัวเลยทุกคน โอ้โห บุกเมืองเทพกันจริงๆเลยนะวันนี้ ไหลก่อนเข้า free game ไปตั้ง582อะทุกคน เราก็ชนะ รางวัลการหมุนฟรีมา12หมุนนะทุกคนดูซิ12หมุนนี้เราจะได้เท่าไหร่ทุกคน หมุนแรกก็ได้เลยทุกคน หมุนแรกแต่หมุนแรกยังไม่ไหลเท่าไหร่นะทุกคน ยังนิ่งอยู่ทุกคนยังนิ่งอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน ค่อยๆมาละ ตอนนี้เราก็เหลืออีก9หมุนนะทุกคน ยังมีให้ลุ้นอีก9หมุนทุกคนไม่เป็นไรนะ ตัวคูณสูงสุดเขาคูณ15แล้วทุกคนเราจะไปถึงคูณ15ไหมเรามาลุ้นกันทุกคน ไหมาทุกคนไหหรือโหลเขาเรียกอะไรทุกคน <laughs> เรียกผิดเรียกถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ เจเข้าไหมหรือเอโอ้โหไม่เข้าทั้งเจทั้งเอวายเข้าแทนทุกคน โอ้โหได้เกือบเต็มหน้ากระดานเลยโอ้โหตอนนี้เราได้มาที่โอ้คูณ15เราถึงด้วยนะทุกคนเมื่อกี้ ไหมาไหมไห โอ้โหไหไม่เข้าแล้วทุกคน ไหมาเข้ารอบนี้อ่ะทุกคนโอ้โหมาเกือบ ก็แบบ ทำได้คูณ5เมื่อกี้ไหนะเมื่อกี้นะบอกเลยว่าแบบโบบะมากทุกคน ได้รางวัลก้อนโตมา819นะทุกคน ตอนนี้เราก็เหลือให้ลุ้นอีก4หมุนนะทุกคน โอ้โห ยังไม่ไหลนะ โอ้โหได้วายมาอีกทุกคนเสกวายมาอีก3ตัวทุกคนโอ้ ไปครึ่งหน้ากระดาน648ทุกคน โอ้โหได้รางวัลก้อนโตนะทุกคน เสกวายมา3ตัวเมื่อกี้นะ สุดยอดอ่ะเหลืออีกหมุนอีกหมุนฟรีอีก1หมุนทุกคน คิวเข้าแถวแรกไหมทุกคนคิวเข้าแถวแรกเรียบร้อยทุกคน สัญลักษณ์วายมาแล้วสัญลักษณ์วายมา เราจะไปถึงคูณ15ไหมรอบนี้เราจะไปถึงไหม โอ้โหไม่ถึงนะทุกคนแต่ว่าก็ได้รางวัลก้อนโตมานะทุกคน หมุนกันหมุนฟรีสุดท้ายมงกุฎย่ามา เต็มนะทุกคน โอ้โหวายไปต่อวาย เอแถวแรกไหมเอเข้าแถวแรกเรียบร้อยทุกคน ได้สัญลักษณ์วายมาเรียบร้อยโล่จะเข้าแถวแรกไหมทุกคนลุ้น โล่ไม่เข้าแต่ว่าไหเข้านะทุกคน ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ โอ้โหคิวไหลเข้าแบบตอนนี้ถึงคูณ15แล้วทุกคนโอ้โหสุดยอดแบบ สุดๆอ่ะนี่ยังไม่หมดนะทุกคนยังไหลเรื่อยๆอ่ะทุกคน โอ้โหยังไหลยังไปต่อทุกคนยังไปต่อ โอ้โห ได้เป็นรางวัล super mega นะทุกคนสุดยอดอ่ะ มันไหลดีมากเลยเกมเนี้ย อ่ะไปต่อ เราไปต่อกันที่ หมุนต่อไปเลยทุกคน ยังนิ่งอยู่เพิ่งจบ free game นิ่งนิ่งนิ่งไว้ก่อนนะทุกคน เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆมันต้องมี free game ให้เราอีกสักรอบแหละทุกคนเอา พูดถึงอย่าบอกนะว่า free game เข้าเรียบร้อยทุกคน free game เข้าเรียบร้อยโอ้โหเพิ่งบ่นเมื่อกี้เลยนะแล้วแบบ free game เข้าเลยอ่ะ โอ้โหมันจะเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยทุกคน ได้มาอีก12หมุนนะทุกคน ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ไม่เป็นไรรอลุ้นหมุนที่เหลืออีก9หมุนทุกคน ยังนิ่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 งรอบนี้นิ่งนิ่งเลย เพิ่งชมไปเมื่อกี้ว่าไหลดีแตกดีรอบนี้นิ่ง ธนู เสียดายธนูไม่เข้าเมื่อกี้ เหลืออีก4หมุนนะทุกคนลุ้นกันอีก4หมุนทุกคน เงียบเลยอ่ะแบบ น้องเงียบมาก อีก1หมุนอีก1หมุน หมุนสุดท้ายทุกคนหมุนสุดท้ายจะเข้าไหม หมุนสุดท้ายมาอยู่เด้อ ไปต่อ คิวเต็มแถว โอ้โหนึกว่าเอจะไหลต่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็ได้รางวัลรวมมาอยู่ที่324นะทุกคนเราไปต่อทุกคนเราเลือดนักสู้ แน่นอน นักสู้พันข้าวเหนียว ไม่ใช่ละ ดูแบบ ชื่อหนังมันดูแบบบ่งบอกอายุมากอะทุกคน <laughs> ใครเกิดทันนี่ก็คือแบบใครรู้จักชื่อนี้ก็คือแบบบ่งบอกอายุแล้วนะ <laughs> โอ้โหก็คือไหลดิบ ได้รางวัล super mega ด้วยทุกคนนี่ขนาดแตกนอกนะเอาอย่าบอกนะว่า free game เข้าอีกเมื่อกี้เพิ่งได้ super mega ไป โอ้โหสุดยอดอะ จริงๆทุกคนโอ้โหเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน free game อีก12นะทุกคนอีก12หมุน โอ้โห สงสัยพลังนักสู้พันข้าวเหนียวเรามันเข้านะเนี่ยทุกคน ต่อยาวๆทุกคนไปกันต่อยาวๆกับอีก10หมุนนะทุกคนลุ้นกันไปยาวๆ ตอนนี้ยังเงียบอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่ตอนนี้ นิ่งไปอีกรอบนิ่งไปอีกรอบรอบนี้น้องจะแจกอีกไหมดูสิ เอ้ยนิ่ง กำลังเก๊กฟอร์มเก๊กฟอร์มอยู่ยังไม่แจกทุกคน เดี๋ยวเราต้องใช้พลังนักสู้พันข้าวเหนียวของเราซะแล้ว <laughs> เจเข้าแถวแรกไว้ทุกคนโอ้เจไม่มาทุกคน เอา ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไม่ต้องรีบนะทุกคน อีก2หมุนนะทุกคน ยังนิ่งอยู่ทุกคนยังนิ่งเอาหมุนเอา รอบนี้เข้าทุกคนมงกุฎดอกไม้เข้าไหมทุกคน โอ้โหเสียดายอะถ้าสมมุติมงกุฎดอกไม้หรือมงกุฎหญ้าวะ <laughs> ถ้าเมื่อกี้มันเข้านี่ได้เลยนะแต่ว่าหมุนรอบสุดท้าย หมุนรอบสุดท้ายก็ได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ไม้หนักอะนะทุกคนก็ได้มาตอง333เลยทุกคน มันก็แจกแบบ แจกไม่ให้พักเลยเนาะ เกมนี้ ก็คือเอ้า free spin เข้าอีกแล้ว โอ้โห นึกว่ามันจะไม่เข้าแต่แบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอะทุกคนคือแบบ มันเข้าถี่เกินไปอะทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นจนแบบไม่รู้จะเอาคำไหนมาตื่นเต้นไปหมดแล้วอะ เนี่ย เข้าอีก12หมุน ตอนนี้ก็คือแบบไหลเข้าไปไหลเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะไม่มีแบบว่า เข้าแล้วก็แบบไม่แจกอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยอะทุกคน สำหรับใครที่สงสัยว่าน้องเล่นที่ไหนอยู่ทำไมถึงแตกดีแตกปังน้องปักไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะทุกคน อย่าลืมไปตามกันนะทุกคน รับรองว่าแตกดีแบบที่น้องเล่นอยู่ตอนนี้แน่นอนไหลแบบ ไหลเป็นน้ำจ้ะทุกคน รับรองรับประกันชัวร์ ไปต่ออีก8หมุนให้ลุ้นกันอีก8หมุนฟรีทุกคน เจเข้า โอ้โห เจไม่เข้า อ่ะ ไปต่อพิชิตคูณ15ของเรา ยังไงไปต่อไหมทุกคน อีก4หมุน มงกุฎดอกไม้ มงกุฎดอกหญ้าของเรามาแล้วนะทุกคน รอบนี้ A เราก็ไหลมาเรื่อยๆนะทุกคน อย่างน้อยๆก็ได้มานิดๆหน่อยๆนะทุกคน เมื่อกี้ได้มาเยอะแล้วไง สงสัยเขาเริ่มแบบเก็บไว้แจกคนอื่นบ้างเขาบอก ไหลเรื่อยๆอยู่นะ ไหลเรื่อยๆอยู่ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะทุกคน ก็จะแบบ scatter เข้าถี่เกินจนแบบ จนไม่ตื่นเต้นแล้วทุกคน จนรู้สึกว่าแบบ ความตื่นเต้นมันไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาตื่นเต้นหมดแล้วอะทุกคน คิดดู ไม่รู้จะตื่นเต้นยังไงอะทุกคน สำหรับ free spin รอบนี้เราก็ได้มา 1,959 นะทุกคน โอ้ ก็คือฟรีเกมเข้าแบบ ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนอีกแล้วนะทุกคน โอ้โห มันจะเกินไปไหมล่ะสำหรับวันนี้น้องก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน คือแบบ ดีใจกับ free spin เข้าเหนื่อยจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะทุกคน สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ